สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ หากพูดถึงนักมวยไทยที่มาแรงที่สุดของยุคนี้ เชื่อว่าหนึ่งในนั้นจะต้องมีชื่อของซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่9จอมเตะชื่อดังแห่งบุรีรัมย์ติดมาด้วยอย่างแน่นอน เพราะด้วยผลงานต่างๆทั้งในและนอกประเทศ ต่างเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าซุปเปอร์เล็กคืออีกหนึ่งยอดมวยชาวไทยที่ทั่วโลกให้การยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ดีที่สุดของยุคนี้ ยิ่งจากไฟต์ล่าสุดที่เขาได้ชื่อว่าเป็นนักมวยคนแรกที่มอบความพ่ายแพ้ในกติกามวยไทยของวันแชมเปี้ยนชิพให้กับยอดนักชกซุปเปอร์สตาร์อย่างรถถังจิตรเมืองนนท์ก็ยิ่งทำให้มูลค่าของซุปเปอร์เล็กพุ่งสูงขึ้นไปยิ่งกว่าครั้งไหนๆก็ว่าได้ และในคลิปนี้ผมก็จะขอพาทุกท่านไปชมกันครับว่าเรื่องราวชีวิตของยอดมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์คนนี้เป็นอย่างไรกว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ชีวิตของเขาต้องพบเจอกับอะไรมาบ้าง ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับกับ ซุปเปอร์เล็ก เกียรติหมู่9เครื่องเตะมนุษย์จากเมืองปราสาท หากพูดถึงจังหวัดในประเทศไทยที่ได้ชื่อเป็นแหล่งกำเนิดยอดมวยแล้วก็ จังหวัดบุรีรัมย์คือหนึ่งในจังหวัดอันดับต้นๆที่จะผุดขึ้นมาในหัวของแฟนมวยอย่างแน่นอน เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามียอดมวยไทยหลายคนมากที่มีพื้นเพมาจากเมืองปราสาทไม่ว่าจะเป็นนำขบวนหนองกี่พายุทธ สามกอเกียรติมนเทพ 3A ไก่ย่าง5ดาวสิทธิชัยศิษย์สองพี่น้องเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปจนถึงลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะ ซึ่งตัวซุปเปอร์เล็กเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตผลยอดมวยที่มาจากที่นี่ด้วยเหมือนกัน สำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นั้นเกิดวันที่ 6 พฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2538 ที่อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีชื่อจริงว่านายมนัสชัยเอี่ยมสิริ และมีชื่อเล่นว่าเป๊ปซี่ โดยระหว่างที่ซุปเปอร์เล็กอยู่ในท้องแม่ได้ 3 เดือน พ่อของเขาก็ได้แยกทางกับแม่ไป กว่าซุปเปอร์เล็กจะได้เจอหน้าพ่อก็ปาเข้าไปช่วงที่เขาอายุ 23 ปีแล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่เขาต้องไปยื่นเอกสารประจำตัวในช่วงเกณฑ์ทหารทำให้ซุปเปอร์เล็กถือโอกาสขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยติดตามสืบหาตัวคุณพ่อของเขาจนได้พบหน้ากันในที่สุด ด้วยความยากจนส่งผลให้แม่ของซุปเปอร์เล็กจำเป็นต้องเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวทำให้ซุปเปอร์เล็กในวัยเด็กต้องเติบโตขึ้นมาภายใต้การดูแลจากคุณตาและคุณยาย ซึ่งด้วยความที่บ้านของซุปเปอร์เล็กอยู่ใกล้กับค่ายมวยชื่อดังของจังหวัดบุรีรัมย์อย่างค่ายมวยเกียรติหมู่เก้าก็ทำให้ซุปเปอร์เล็กคุ้นเคยกับนักมวยไทยมาตั้งแต่เด็ก โดยในช่วงที่ซุปเปอร์เล็กมีอายุได้7 ขวบก็เป็นช่วงที่ดาวเด่นของค่ายเกียรติหมู่เก้าอย่างสิงห์ดำได้รับรางวัลยอดมวยถ้วยพระราชทานมีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ในหมู่บ้านก็ทำให้ซุปเปอร์เล็กแอบเกิดแรงบันดาลใจอยากจะประสบความสำเร็จเหมือนเสือร้ายแดนเขมรให้ได้ ปรากฏว่าพออายุได้8 ขวบซุปเปอร์เล็กก็ได้มีโอกาสลองทำในสิ่งที่เขาอยากทำมาตลอดอย่างการเริ่มฝึกมวยไทยที่ค่ายเกียรติหมู่เก้า โดยบรรยากาศการซ้อมก็ถือว่าเป็นกันเองสุดๆเพราะบรรดานักมวยในค่ายต่างก็เป็นคนที่ซุปเปอร์เล็กคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีอย่างเช่นสองพี่น้องพนมรุ้งเล็กและเพชรพนมรุ้งที่เป็นญาติแท้ๆของเขา สำหรับไฟต์แรกที่ซุปเปอร์เล็กได้ขึ้นชก ก็เป็นการขึ้นชกในงานมหรสพเขตภูธรทั่วไป ได้รับค่าตัวอยู่ที่ 150 บาท โดยถึงแม้ซุปเปอร์เล็กจะเป็นฝ่ายชนะคะแนนคู่ชกไปได้ แต่เขายังรู้สึกว่าตัวเองชกได้ไม่ดีพอ และเริ่มตั้งหน้าตั้งตาพัฒนาตัวเองอย่างหนัก เมื่อสั่งสมประสบการณ์ได้ระดับหนึ่งซุปเปอร์เล็กก็เริ่มออกเดินสายตระเวนชกตามเขตภาคอีสาน มีโอกาสได้พบปะกับว่าที่ยอดมวยในอนาคตมากมายหลายคน เช่นแสงมณีและฤทธิ์เทวดา ซึ่งเมื่อซุปเปอร์เล็กสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับอย่างแพร่หลาย ในที่สุดเขาก็ได้รับโอกาสได้เข้ามาพิสูจน์ตัวเองที่เวทีลุมพินี ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเวทีมวยไทยมาตรฐานระดับแนวหน้าของประเทศไทย อย่างไรก็ตาม จุดเริ่มต้นของซุปเปอร์เล็กในเวทีเมืองกรุงกลับไม่สวยงามมาซะเลย เมื่อเขาต้องพบกับความพ่ายแพ้ติดต่อกันมากถึง 4 ไฟต์ ซ้ำร้าย เมื่อกลับไปหวังกู้ชื่อกับการชกที่เขตภูธรซุปเปอร์เล็กก็ยังเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้ แพ้ติดต่อกันอีกประมาณ 4-5 ไฟต์ประกอบกับช่วงนั้นซุปเปอร์เล็กเริ่มเข้าสู่ช่วงวัยรุ่น ก็เลยกลายเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้เขาเกือบตัดสินใจยุติอาชีพนักมวยไปเลย โชคยังดีที่ซุปเปอร์เล็กยังฮึดสู้ต่อไป กัดฟันพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องทำให้สุดท้ายแล้ว เขาก็สามารถพังงาดกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง สามารถคว้าแชมป์ประเทศไทยในรุ่นน้ำหนัก 105 และ 112 ปอนด์มาครอง จนได้ชื่อว่าเป็นนักมวยฟอร์มสดที่น่าจับตามองมากที่สุดคนหนึ่งของยุคนั้นเลยก็ว่าได้ ในปี 2555 ถือได้ว่าเป็นปีทองของซุปเปอร์เล็กเลยก็ว่าได้ เพราะขณะนั้นเขาทำผลงานปราบนักมวยระดับแนวหน้าของเวทีลุมพินีได้คนแล้วคนเล่า จนกระทั่งในที่สุดก็ได้รับโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์รุ่น 115 ปอนด์ของเวทีลุมพินี กับเมืองไทยสอบุญเยี่ยม เจ้าของสมญานาม ไอ้หนูสู้ไม่ถอย ที่ขณะนั้นก็มาแรงไม่แพ้กัน สะกดคำว่าแพ้แทบไม่เป็น ขนาดเสือคิมศิษย์เจ๊แต๋วที่ว่าโหดๆก็ยังต้องพ่ายแพ้กับเมืองไทยมาแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลยละครับ ว่าความกดดันจะอยู่ที่ซุปเปอร์เล็กมากขนาดไหน และก็เป็นไปตามคาดเลยครับ การขึ้นชกกับเมืองไทย ถือว่าสร้างความลำบากกับซุปเปอร์เล็กอยู่ไม่น้อย เนื่องจากเมืองไทยเป็นมวยสไตล์เดินบทเดินบูไม่มีหยุด มีท่าทรหดที่น่าทึ่ง ไหนจะเรี่ยวแรงที่ดูเหมือนไม่มีวันหมดไปง่ายๆอีก ทำเอาซุปเปอร์เล็กถึงกับต้องงัดสารพัดเทคนิคที่มีออกมาใช้ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ากอดคุกวงในตีเข่า ไปจนถึงดักเตะจากวงนอก ก่อนที่สุดท้ายซุปเปอร์เล็กจะเบียดเอาชนะคะแนนเมืองไทยไปได้ พร้อมคว้าแชมป์เวทีลุมพินีมาครองได้สำเร็จ สานฝันวัยเด็กที่อยากเป็นแชมป์เวทีมาตรฐานได้ในที่สุด และก็อย่างที่บอกครับ ปี 2555 ถือเป็นปีทองของซุปเปอร์เล็กเลย เพราะไม่นานหลังจากได้แชมป์เวทีลุมพินีมาครอง ซุปเปอร์เล็กก็ได้ส่งท้ายปีอย่างสวยงามเลย ด้วยการขึ้นป้องกันแชมป์กับแสงมณีสอเทียนโพ อีกหนึ่งคู่ปรับตัวฉกาจที่เคยปะทะฝีมือกับเขามาแล้ว สมัยชกอยู่ในเขตภูธร โดยณตอนนั้นตัวแสงมณีมีผลงานเป็นแชมป์รุ่น 112 ปอนด์ของเวทีราชดำเนิน ชนะติดต่อกันมา 9 ไฟต์รวด และเพิ่งปราบดาวดังอีกคน อย่างพระจันทร์ฉายปอเพชรน้ำทองมาหมาด ไหนจะเพิ่งได้รับรางวัลยอดมวยของทั้งเวทีราชดำเนินและเวทีลุมพินีมาครองอีก ทำให้สามารถพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า ตัวไฟต์ครั้งนี้ ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับแสงมณีได้รับความสนใจมากยิ่งกว่าครั้งไหนๆเลยก็ว่าได้ ผลปรากฏว่าในช่วง 2 ยกแรก เป็นแสงมณีที่ทำผลงานได้ดีเลย จากการใช้ความเร็ววางแข้งใส่ซุปเปอร์เล็กที่ดูจะทำอะไรได้ช้ากว่าตลอด ทว่าพอเข้ายกที่ 3 ซุปเปอร์เล็กก็ได้พลิกสถานการณ์กลับมา ด้วยการเข้ากอดคุกวงใน และใช้ลูกแข็งแรงบดบี้ตีเข่าใส่แสงมณี จนตัวเองขึ้นมาเป็นต่อ จากนั้นก็คุมเกมลากยาวจนครบกำหนด 5 ยก ป้องกันตำแหน่งแชมป์ของเขาเอาไว้ได้ พร้อมแสดงให้เห็นเลยว่า เขาเป็นนักมวยที่มีฝีมือมากแค่ไหน ซึ่งด้วยผลงานที่น่าประทับใจตลอดทั้งปีของซุปเปอร์เล็กก็มากพอแล้วที่จะทำให้เขาได้รับรางวัลยอดมวยประจำปี 2515 จากการกีฬาแห่งประเทศไทย เติมเต็มมีความฝันวัยเด็กของซุปเปอร์เล็กที่อยากจะเป็นยอดมวยถ้วยพระราชทาน เหมือนอย่างที่ไอดอลของเขาอย่างสิงห์ดำเคยทำได้ สมัยที่เขายังเป็นเด็กตัวเล็กๆอยู่ ทว่าก็อย่างที่แฟนมวยบางส่วนตั้งข้อสังเกตครับ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งยอดมวยนั้น มักจะมีเหตุให้ต้องพบกับความพ่ายแพ้ หลังได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้อยู่เสมอ ซึ่งตัวซุปเปอร์เล็กเองก็ดูจะโดนอาถรรพ์ยอดมวยที่ว่าเข้าเหมือนกัน เพราะเพียงแค่ไฟต์ต่อมา เขาต้องไปพ่ายคะแนนให้กับวันฉลองศิษย์ซอน้อง ที่จัดว่าเป็นจอมเก่าประจำดิวิชั่น 115 ปอนด์เลย ซึ่งหลังจากนั้นฟอร์มการชกของซุปเปอร์เล็กก็ดูจะผันผวนไปเลย เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง แม้จะมีโอกาสได้ขึ้นชิงแชมป์อีกหลายครั้ง แต่ก็ใช่ว่าทุกครั้งจะจบลงด้วยชัยชนะของเขาเสมอไป โดยระหว่างปี 2556 กับ 2557 ซุปเปอร์เล็กสามารถคว้าแชมป์รุ่น 118 ปอนด์ของเวทีลุมพินี กับแชมป์ประเทศไทยรุ่น 126 ปอนด์มาประดับบารมีได้อีก 2 เส้น แต่ขณะเดียวกันก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้อีกหลายครั้งเลย ด้วยน้ำมือของบรรดานักชกชั้นแนวหน้าของยุคนั้น อย่าง 3A ไก่ย่าง 5 ดาว ที่จะกลายมาเป็นพี่เขยของเขาในอนาคต หรือยังจอมฝีมือคนอื่นๆ อย่างแสงมณี ซุปเปอร์แบงค์มรัตนาบัณฑิต และทักษิณเล็กเกียรตินิวัฒน์ ทว่าก็คงไม่มีครั้งไหน จะเจ็บปวดไปกว่าการแพ้แต่กับเพชรอู่ทองอขวัญเมือง ซึ่งถือเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวเลย ที่ซุปเปอร์เล็กต้องแพ้แบบไม่ครบยกให้กับคู่ชก เพราะก่อนหน้านั้นซุปเปอร์เล็กไม่เคยมีประวัติแพ้น็อกมาก่อนแม้แต่ครั้งเดียว จะมีก็แค่โดนนับ 2 ครั้ง จากฝีมือของโชคนำชัยศิษย์จากกุ้ง และน้องเบียร์โชคงามวง หรือที่ในเวลาต่อมา ทุกคนรู้จักกันในชื่อก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เท่านั้นไม่พอ เรื่องหลายๆ ก็ยังถาโถมเข้าใส่ซุปเปอร์เล็กต่อไปในช่วงปี 2558 เมื่อเขามีเหตุให้ต้องแพ้ติดต่อกันเกือบทั้งปี สะกดคำว่าชนะแทบไม่ได้ ถ้าไม่แพ้ก็มักจะเสมอ จัดว่าเป็นปีชงของยอดมวยคนนี้เลยก็ว่าได้ ยังดีที่พอเข้าปี 2559 เส้นทางของซุปเปอร์เล็กก็เริ่มกลับมาเข้าที่เข้าทางอีกครั้ง โดยหนึ่งในไฟต์สำคัญของเขาในช่วงนี้ ก็คงหนีไม่พ้นการชนะคะแนน คนไม่ยอมคน เสกสรรอขวัญเมือง จนได้กลายเป็นแชมป์โลกรุ่น 130 ปอนด์ของ WBC มวยไทย ณ จุดนี้เป็นจุดที่ซุปเปอร์เล็กได้ผงาดขึ้นมา จนเป็นสตาร์ตัวท็อปของวงการมวยไทย 5 ยก ที่ไม่เพียงแต่แฟนมวยในไทยจะชื่นชอบแล้ว แม้ในสื่อมวยของต่างประเทศเองก็ให้ความสนใจไม่ต่างกัน สารพัดไฟต์ของเขาในช่วงปี 2519 เป็นต้นมาล้วนแล้วแต่เป็นการทำ big fight กับสตาร์ดังคนอื่นๆทั้งนั้น เช่น แสงมณีสอเทียนโพ พันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์ เสกสรรอขวัญเมือง เมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เพชรอู่ทองอขวัญเมือง ลุงกิจหมอเบสกำมลา ไปจนถึงก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ไม่ว่าซุปเปอร์เล็กจะขึ้นชกกับใครก็มักจะได้รับความสนใจจากแฟนมวยทั้งไทยและต่างประเทศอยู่เสมอ ถึงขั้นที่สื่อเมืองนอกถึงกับยกย่องให้ซุปเปอร์เล็กเป็นหนึ่งในนักมวยไทยที่ดีที่สุดแบบปอนด์ต่อปอนด์เลยทีเดียว ซึ่งด้วยความที่สื่อต่างชาติให้ความสนใจในตัวซุปเปอร์เล็กเป็นอย่างมาก ก็ทำให้ทางรายการหยกขาวที่เป็นรายการมวยไทยระดับนานาชาติ ติดต่อดึงตัวซุปเปอร์เล็กไปขึ้นชกในรายการ โดยไฟต์ที่รับความสนใจมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นการเจอกับดาวรุ่งชาวอังกฤษที่กำลังมาแรง อย่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ ซึ่งถึงตัวแฮกเกอร์ตี้จะสร้างความลำบากใจกับซุปเปอร์เล็กอยู่ไม่น้อย แต่สุดท้ายซุปเปอร์เล็กก็สบโอกาสฟันศอกเปิดปากแผล จนทำให้ตัวเขากลายเป็นฝ่ายชนะแตกไปได้ในยกที่ 2 ซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันดีครับ ในเวลาต่อมาตัวแฮกเกอร์ตี้เองก็ได้ประสบความสำเร็จจนกลายเป็นแชมป์2รุ่นของ ONE Championship และปัจจุบันกำลังตำแหน่งเป็นแชมป์รุ่น 145 ปอนด์ของ ONE Championship อยู่ด้วย และด้วยความที่ซูเปอร์เล็กได้ผันตัวจนกลายเป็นนักมวยไทยระดับสากล ก็ทำให้ไม่แปลกเลยที่ทาง ONE Championship ซึ่งขณะนั้นเพิ่งหันมาเปิดตลาดมวยไทย จะสนใจดึงตัวเขามาเข้าร่วมรายการ ซึ่งซูเปอร์เล็กก็ประเดิมเปิดตัวได้อย่างสวยงามเลย จากการกระหน่ำเตะลาวเชตรา นักมวยซูเปอร์สตาร์ขวัญใจชาวกัมพูชา จนชนะคะแนนไปแบบขาดลอยกระจุยกระจาย นำมาสู่สมญานาม The Kicking Machine หรือเครื่องเตะมนุษย์ จากนั้นในไฟต์ต่อมาก็ตอกย้ำความเทพของเขาให้ทุกคนได้รับรู้ ด้วยการชนะคะแนนลุยโบเทโยไปอีกคน อย่างไรก็ตาม เนื่องจากขณะนั้น story เข็มขัดแชมป์มวยไทยรุ่น 135 ปอนด์ของ ONE Championship กำลังกลายเป็นประเด็นสำคัญ ในการเปิดศึกระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้กับรถถังจิตรเมืองนนท์ก็ได้ทำให้ซูเปอร์เล็กมีเวลากลับมาชกทำผลงานในวงการมวยไทย 5 ยก โดยไฟต์ที่เด่นๆเลยก็คือ การแพ้คะแนนให้กับหลังขาววอสังประภัย ในไฟต์ชิงแชมป์รุ่น 130 ปอนด์ของเวทีราชดำเนิน และชนะคะแนนเสือคิมสิทธิ์สอทอแต๋วชนิดที่ตัวเสือคิมถึงกับออกปากยอมรับเลยว่าสู้ไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง พร้อมยกให้ซูเปอร์เล็กเป็นคู่ชกที่เก่งที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมาในชีวิตเลยด้วย ปรากฏว่าเมื่อถึงคราวที่ต้องกลับไปชกกับ ONE Championship ซูเปอร์เล็กก็ต้องเจอกับศึกหนักเลย เมื่อเขาถูกประกบให้เจอกับคู่ปรับตัวฉกาจที่เปรียบเสมือนของแสลงของเขา อย่างพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ยอดมวย3พศที่ในอดีตเคยขึ้นชกกับเขามาแล้วทั้งหมด 6 ครั้ง เป็นการเสมอกัน 1 ครั้ง พันพยัคฆ์ชนะ 4 ครั้ง และซูเปอร์เล็กชนะไปได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับ การเจอกันครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เพราะว่าเป็นการชกกันตามกติกาของ ONE Championship ที่ใช้นวมเล็ก และไม่มีการให้คะแนนตามหน้าเสือหรือราคาพนันใดๆทำให้ซูเปอร์เล็กสามารถเดินเกมใส่พันพยัคฆ์ได้อย่างมั่นใจ กระหน่ำแข้งขวาหวดใส่ยอดมวย3พศจนชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์ขึ้นแท่นเป็นผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งรอเปิดศึกชิงแชมป์กับรถถังจิตรเมืองนนท์ต่อไป ทว่าดูเหมือนเส้นทางของซูเปอร์เล็กกับรถถังจะยังไม่บรรจบกันง่ายๆ เมื่อจู่ๆทาง ONE Championship ดันมีแผนให้ซูเปอร์เล็กเบนเข็มไปชกกติกาคิกบ็อกซิ่งแทน ซึ่งซูเปอร์เล็กก็ได้ตอบตกลงไป เพราะตัวเขาเองก็ไม่เคยลองชกในกติกานี้มาก่อน และมองว่ามันเป็นอะไรที่ดูท้าทายดีเหมือนกัน อีกทั้งเพื่อนสนิทที่เป็นญาติของเขาอย่างเพชรพนมรุ้งก็มีดีกรีเป็นถึงแชมป์ของสมาคมคิกบ็อกซิ่งระดับโลกอย่างกลอรี่ทำให้ซูเปอร์เล็กตั้งหน้าตั้งตาฝึกฝนอย่างหนักเลย เพื่อเป้าหมายในการเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship ให้ได้ และหลังจากที่ประเดิมไฟต์แรกในกติกานี้ ด้วยการชนะคะแนนฟาดี้คาเลส ซุปเปอร์เล็กก็ได้รับการผลักดันให้ขึ้นชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่น 135 ปอนด์กับอีเลียส เอนาฮาชิทันที ซึ่งเกมการชกในช่วง 2 ยกแรก ก็เป็นเอนาฮาชิที่ทำซุปเปอร์เล็กเสียศูนย์ไปไม่น้อยเลย จากสไตล์การชกที่เน้นโฉบเข้าโฉบออก ใช้สปีดความเร็ว และการออกอาวุธเป็นชุดได้เป็นประโยชน์ กระนั้นตั้งแต่ยกที่ 3 เป็นต้นไป พิษสงจากแข้งขวาของซุปเปอร์เล็กก็เริ่มสัมฤทธิ์ผลทำเอาเอนาฮาชิถึงกับออกอาการไม่สู้ดี ถูกนวดด้วยลำแข้งซ้ำไปซ้ำมาจนย่ำแย่ แต่สุดท้ายเอนาฮาชิก็ยังเก๋าเกมมากพอที่เอาตัวรอดไปได้ ขณะที่ซุปเปอร์เล็กก็ดูจะมั่นใจมากๆ ว่าเขาทำดีพอที่จะเป็นผู้ชนะ เพียงเพื่อจะพบว่ากรรมการทั้ง 3 คน พร้อมใจกันลงคะแนนให้เอนาฮาชิเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปซะงั้น ผลคะแนนที่ออกมาสร้างเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่แฟนมวยเป็นอย่างมาก เพราะหลายๆคนมองว่าซุปเปอร์เล็กสมควรเป็นฝ่ายชนะมากกว่า แม้แต่ตัวคุณชาตรีสิทธิ์ยอดธงที่เป็น CEO และประธานของ ONE Championship ก็ยังเห็นด้วยเลยว่าซุปเปอร์เล็กน่าจะเป็นฝ่ายชนะ ส่งผลให้มีการประกาศออกมาว่า มวยคู่นี้จะต้องเจอกันอีกรอบให้หายคาใจ อย่างไรก็ตาม ด้วยวิกฤตโควิด -19 ที่รุนแรงขึ้นทุกขณะ ก็ทำให้ไฟต์รีแมตช์ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับเอนาฮาชิถูกเลื่อนออกไปจนลางหายไปตามกาลเวลา ซ้ำร้ายคือไม่ว่าซุปเปอร์เล็กจะถูกประกบคู่เจอกับใครใน ONE Championship ก็มักจะมีเหตุให้ตัวไฟต์ต้องล้มลงอยู่เป็นประจำ สุดท้ายซุปเปอร์เล็กก็เลยต้องกลับไปขึ้นชกมวยไทย 5 ยกอีกครั้ง เพื่อหารายได้และยืดเส้นยืดสายร่างกายไม่ให้ร้างสังเวียนนานเกินไป ในที่สุด 15 เดือนหลังจากแพ้ให้เอนาฮาชิซุปเปอร์เล็กก็ได้กลับมามีโปรแกรมขึ้นชกในรายการของ ONE Championship อีกครั้ง โดยคราวนี้เป็นการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์เวิลด์กรังด์ปรีซ์มวยไทย ที่มีสตาร์ดังของพิกัด 135 ปอนด์เข้าร่วมอย่างคับคั่ง ไม่ว่าจะเป็นรถถังจิตรเมืองนนท์ โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ วอลเตอร์กอนคาเวส ซาวาสไมเคิล หรือแม้แต่ไทกิไนโตะ ซึ่งสร้างเสียงฮือฮาในหมู่แฟนมวยเป็นอย่างมาก เพราะมันมีโอกาสอยู่ไม่น้อยเลย ที่พวกเขาจะได้เห็นศึกซูเปอร์ไฟท์ระหว่างซุปเปอร์เล็กกับรถถังเกิดขึ้น หากทั้งคู่ฝ่าฟันอุปสรรคจนไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศ ไหนจะโอกาสที่จะได้เห็นไฟต์รีแมตช์กับแฮกเกอร์ตี้ระหว่างทางอีก น่าเสียดายที่ถึงแม้ตัวซูเปอร์เล็กจะฝ่าฟันไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ แต่ตัวทัวร์นาเมนต์นั้นเกิดเหตุไม่คาดฝัน มีนักมวยถอนออกไประหว่างทางเยอะมาก เช่น รถถังกับแฮกเกอร์ตี้ ทำให้สุดท้ายแล้ว คนที่ได้มาเจอกับซูเปอร์เล็กในรอบชิงชนะเลิศก็คือพันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ที่รับบทเป็นมวยแทนตัวสำรองของทัวร์นาเมนต์ ซ้ำร้ายทั้งซูเปอร์เล็กและพันพยัคฆ์ยังทำน้ำหนักไม่ได้ จนทำให้ไฟต์รอบชิงของพวกเขากลายเป็นการชกกันแบบ 3 ยกทั่วๆไป ไม่มีเข็มขัดเวิลด์กรังด์ปรีซ์เป็นเดิมพัน ซึ่งผลที่ออกมาก็เป็นซูเปอร์เล็กที่เอาชนะคะแนนพันพยัคฆ์ไปได้ รั้งตำแหน่งผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งออกไปได้อย่างเหนียวแน่น พร้อมเปิดโอกาสให้แฟนมวยแอบลุ้นว่าไฟต์ต่อไปของเขาจะเป็นการชิงแชมป์กับรถถังจริงๆหรือไม่ แต่ก็เป็นอีกครั้งครับที่ ONE Championship หักมุมและหักอกแฟนๆ ด้วยการปัดฝุ่นจับซุปเปอร์เล็กไปรีแมตช์ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งกับอีเลียสเอนาชีต่อตามแผนเดิม และพอแฟนๆเริ่มทำใจได้ว่า อย่างน้อยซุปเปอร์เล็กก็จะได้รีแมตช์ล้างตาให้หายคาใจ ตัวเอนาชิก็ดันช็อต feel อย่างต่อเนื่องเลย ด้วยการประกาศสละแชมป์ไปดื้อๆเพราะมีปัญหาเรื่องการทำน้ำหนัก และต้องการขยับไปชกที่รุ่น 145 ปอนด์แทน ทำให้ซุปเปอร์เล็กต้องเปลี่ยนเป้าหมายมาชิงแชมป์ว่างกับแดเนียล ปุเอตาสแทน แต่แทนที่ซุปเปอร์เล็กจะผ่านไฟต์นี้ไปได้แบบสบายๆอย่างที่หลายๆคนเชื่อ เกมการชกกลับออกมาลุ้นระทึกอยู่ไม่น้อย โดยถึงซุปเปอร์เล็กจะเกือบปิดเกมปุเอตาสได้สำเร็จในยกที่ 3 แต่ตลอด 2 ยกที่เหลือ ตัวซุปเปอร์เล็กซึ่งโหมเร่งเครื่องจนหมดแรงไปแล้ว ก็ถูกปุเอตาสไล่ขยี้จนแทบสิ้นชื่อเลยเหมือนกัน ต้องหันมาใช้เทคนิคกอดยื้อเอาตัวรอด ซึ่งแน่นอนว่าผิดกติกา และทำให้ซุปเปอร์เล็กถูกใบเหลืองตักเตือนในยกที่ 5 แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เขายืนระยะจนครบกำหนด 5 ยก และชนะคะแนนไปได้แบบเอกฉันท์คว้าแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่น 135 ปอนด์ของ ONE Championship มาครองได้สำเร็จ ทีนี้แหละครับเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ก็ได้มาถึง เมื่อ ONE Championship ประกาศให้ซุปเปอร์เล็กเตรียมขึ้นป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งครั้งแรกกับรถถัง เพียงเพื่อที่รถถังจะขอถอนตัวออกไปเพียงไม่กี่วันก่อนขึ้นชก เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บจนไม่พร้อมที่จะขึ้นชกตามกำหนดที่วางไว้ได้ สุดท้ายซุปเปอร์เล็กก็เลยต้องป้องกันแชมป์ขัดตาทัพไปก่อน ด้วยการเจอกับนักชกจอมระห่ำอย่างแดเนียลวิลเลียม โดยผลที่ออกมาก็เป็นซุปเปอร์เล็กเอาชนะน็อกวิลเลียมไปอย่างง่ายดายเลยในยกที่ 3 หลังจากนั้นตัวซุปเปอร์เล็กก็ได้กลับมาสู่วิถีมวยไทยอีกครั้ง ด้วยการปิดเกม 2 นักชกฟอร์มแรง อย่างนาบิลอานาน กับทาเกียคาริลอฟ เท่ากับว่าตัวซุปเปอร์เล็กได้ชนะน็อกติดต่อกันมา 3 ไฟต์รวดแล้ว แสดงให้เห็นเลยว่าตัวเขาเองก็สามารถผันตัวมาเป็นนักชกสายปิดเกมได้เหมือนกัน ซึ่งด้วยฟอร์มการชกที่โหดไม่มีเปลี่ยนของเขา ก็ทำให้ ONE Championship ตัดสินใจประกบคู่ให้ซุปเปอร์เล็กได้เจอกับรถถังตามที่แฟนๆเรียกร้อง เพียงแต่ว่ารอบนี้จะมีเข็มขัดแชมป์มวยไทยที่รถถังครองอยู่เป็นเดิมพัน ไม่ต้องแปลกใจเลยครับ ที่กระแสความไฮของไฟต์นี้จะท่วมท้นมากถึงขั้นที่พูดได้เลยว่า เป็นปรากฏการณ์ของวงการมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือแฟนมวยทั้งในไทยและต่างประเทศ ต่างก็พูดถึงไฟต์นี้กันไม่หยุด จนทำให้มีการโหมโปรโมทออกมาเลยว่า นี่คือไฟต์มวยไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบ 50 ปี ตั๋วในเวทีลุมพินีถูกขายหมดในเวลาอันรวดเร็ว แถมตามอินเทอร์เน็ตก็มีผู้คนพูดถึงตัวไฟต์กันทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์ของไฟต์นี้หรือไม่ เพราะถึงจะไม่มีการถอนเกิดขึ้นอีกแล้ว แต่ตัวซุปเปอร์เล็กกลับทำน้ำหนักไม่ได้ในวันชั่ง เกินพิกัดมามากถึง 5 ปอนด์ ส่งผลให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยให้ไฟต์นี้เป็นการชกกันแบบ 3 ยก โดยไม่มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันอีกต่อไป สร้างข้อครหาและทฤษฎีสมคบคิดในหมู่แฟนมวยขึ้นมาไม่น้อยเลยว่า จริงๆ แล้วมันมีอะไรอยู่ในกอไผ่หรือเปล่า เพราะก่อนหน้าวันชกไม่นานนัก ก็เริ่มมีข่าวโผล่มาให้เห็นทำนองว่าซุปเปอร์เล็กรู้สึกอิ่มตัวกับการชกมวยไทย อาจแขวนนวมหลังจบศึกกับรถถัง หรือเบนเข็มไปแข่ง MMA ยิ่งทำให้กระแสดราม่ายิ่งรุนแรงขึ้นไปอีกระดับ แต่ไม่ว่าเสียงวิจารณ์จะเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่ออกมาในคืนวันชก คือสมการรอคอยอย่างแท้จริง เมื่อทั้งซุปเปอร์เล็กและรถถัง ต่างก็สาดอาวุธใส่กันอย่างหนักหน่วงตั้งแต่ยกแรก โดยรถถังสามารถเปิดปากแผลขนาดใหญ่จนหน้าซุปเปอร์เล็กแดงฉานเหมือนใส่หน้ากาก ก่อนที่ในยกที่ 2 ซุปเปอร์เล็กจะแก้เกมคืน ด้วยการเข้าคุกวงใน ตีเข่าเล่นงานรถถัง และได้นับไปหนึ่งครั้ง สุดท้ายผลที่ออกมาก็เป็นซุปเปอร์เล็กที่เอาชนะคะแนนรถถังไปได้แบบเอกฉันท์กลายเป็นนักมวยคนแรกเลย ที่สามารถเอาชนะรถถังในกติกามวยไทยของ ONE Championship ได้สำเร็จ อย่างไรก็ตาม แม้ตัวไฟต์จะจบลงไปแล้ว แต่ก็ยังมีหลายประเด็นดราม่าให้แฟนมวยได้พูดถึงกันต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลตัดสินที่แฟนมวยบางส่วนมองว่าค้านสายตา ไปจนถึงจังหวะนับในยกที่ 2 ที่หลายๆคนมองว่าเป็นแค่การเสียหลักล้ม แต่ที่แน่ๆ คือซุปเปอร์เล็กถูกตำหนิเป็นอย่างมาก เรื่องที่เขาทำน้ำหนักไม่ได้ เพราะนี่ถือเป็นครั้งที่ 3 แล้วที่เขามีปัญหาเรื่องการตกตาชั่งทำเอาหลายๆคนถึงกับตั้งข้อกังขาขึ้นมาเลยว่าซุปเปอร์เล็กจะเอายังไงต่อไปดีกับอนาคตของตัวเอง ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปแหละครับ แต่เชื่อเลยว่าไม่ว่าซุปเปอร์เล็กจะชกในรุ่น 135 ปอนด์ต่อไป หรือขึ้นไป 145 ปอนด์ จะชกมวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่ง อย่างน้อยเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักชกซุปเปอร์สตาร์ที่แฟนมวยให้ความสนใจและตั้งตารอชมอย่างแน่นอน
ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ